ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมและไอ้เปปโป้นะครับจะไปเยือนเมือง roleplay นะครับโดยผมจะไปเนรคุณต่อผู้มากบารมี หรือเจ้าสัวแห่งประเทศนี้นะครับเพราะเฮียแกนะครับให้ทั้งรถหรูมาขับ ให้ทั้งเงินมาใช้ ให้ทั้งเงินไปซื้อบุหรี่ดูด
เอ้ยมีมีมีตังค์ซื้อบุหรี่ดูดไหมน่ะ
เออ นั่นแหละครับ ไปชมกันเลยครับผม let's go
CMD โนหนึ่งมาแรงที่สุดในตอนนี้ ใครเล่นโง่ๆและแพ้เขาก็เจอพวก CMD ร้านนี้เลย StarHigh Shop ถึงเราไม่ใช้คนอื่นก็ใช้อยู่ดี เฟรมต่ำตีไม่แตกไม้ไม่ลั่น เล่นกากๆอยากเทพก็ต้อง StarHigh Shop บริการดีตอบแชทไวนะจ๊ะ
ไม่ออกจากตัวลำตัวไหลก็มีสไตล์อย่างเด่น
Dearquiz Store โปรโนหนึ่งของ FiveM ไม่ว่าจะเป็นหมัดระเบิด โปรปลดล็อกรถ โปรปลดแบน เดี๋ยวนี้ใครๆก็มาใช้ Dearquiz Store โตโตโต เข้าไปยังไงวะนี่ไงอุ้ยไอ้เหี้ย
ผมไม่มีรถแล้วครับพี่
โหลน้องชายมาแล้วเว้ยขึ้นไปรถมาเพื่อนไอ้ยขึ้นรถน้องชายขึ้นรถมาน้อง
พี่ครับผมไปก่อนนะครับพี่
น้องรักเจอ
อ๋อสวัสดีครับพี่
มีตังค์ติดตัวไหมน่ะไอ้หนุ่มมีตังค์ติดตัวไหม
มีอยู่สามพันครับพี่ ขอบคุณครับเฮียเฮียสุดหล่อใจดีมากเลยครับ
ก็แบบเอาไปใช้นะวันนี้
โอ้เฮียผมมือนึงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเฮีย
โอ้ขอบคุณขอบคุณด้วยนะครับที่สนับสนุนน้องผมนะครับ
อันนี้มีรถหรูขับไหมมีรถหรูขับยัง
มีแต่คันเนี้ยพี่มีแต่คันเนี้ยครับ
เอาเนี่ยเอารถหรูไปขับมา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 
หน้าเปิดหมดแล้วครับพี่
รถหรูโอ้ยเฟอร์รารี่อุ้ยเฟอร์รารี่เลยครับเฮียนี่เฟอร์รารี่ใช่ไหมเนี่ย
เอาเอารถหรูเอารถหรูไปขับนะ
ผมขอผมขอน้ำสักกระป๋องน้ำสักน้ำสักนิดนึงอาหารสักนิดนึงได้ไหมครับเฮีย
น้ำไม่มีดิ
ไม่เป็นไรครับเฮียเดี๋ยวผมเอาตังค์ที่เฮียซื้อมาให้ให้ผมครับ
เอาไปซื้อโค้กซื้อทอมกินนะ
โอ้ยขอบคุณครับผมชอบของชอบเลยครับ
เอ้ยมีมีมีตังค์ซื้อบุหรี่ดูดไหมน่ะ
ไม่มีเลยพี่
จะหาบุหรี่โชว์น้ำท่อมอยู่ครับเฮีย
เฮ้ยเปปโป้บอกเดี๋ยวดูดดูดเองดูดอะไรอะ
หนู trade ให้ใคร
ผมดูด
อันนี้อันนี้เอาไปซื้อร้อย
โอ้ยห้าแสนนี่เฮีย
ห้าพันไอ้สัตว์
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อโทษพี่โทษครับ
เฮ้ยเฮ้ยมึงลงดีกูให้รถหรูน้องชายกูขับเฮ้ย
โอ้พี่ชายพี่ชายต้องการอะไรบอกกระทืบไปนะให้เรือไหมเฮ้ยมันขโมยรถเฮียกูเหรอ
แป๊บนึงเซ็นแป๊บนึงเพื่อน
เดี๋ยวอุ้ย
เอาคันนี้น้อง
อุ้ยคันใหม่เลยเหรอคันใหม่เหรอครับเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยน้องสาวพี่ถือถือพี่ขอพี่ขอแล้วกัน
อ๋อครับเฮียน้องสาวพี่สาวครับสวัสดีครับคนสวย
สวัสดีครับผมโอ้
โอ้ยแค่เสียงยังน่ารักเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงยังด่าน้องอยู่เลย
เฮ้ยมันขโมยรถเฮียกูเหรอขอโทษครับเฮีย
งั้นเนี่ยเอาเอาเอา
ขอบคุณครับเฮีย
เฮ้ยมึงมานี่ดิ
ไม่ได้เทรดรถให้เนาะ
ครับเฮียครับ
เดี๋ยวเฮียมึงแต่งตัวอะไรกันวะ
สูตรเนี่ยสูตรมึงเอาสูตรมาใส่ซะ
ผมไม่มีตังค์อ่ะพี่ซื้อแบรนด์ของแบรนด์เนมมันไม่มีหรอก
ไปไปไปซื้อ
เออขอบคุณครับเฮีย
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปแต่งสูตรมาแล้วผมมาให้เฮียดูดีกว่าว่าผมไปซื้อจริงเคป่ะ
ไปเออไปแต่งตัวดี
อันนี้เทรดให้
ได้ได้ครับเฮียได้ครับโป๊ะป่ะไอ้โป๊ะไปใส่สูตรใส่ไปไปไปใส่สูตรกดส้นตีนทำไมดีกว่าวะ
จัดได้ได้ตังค์ฟรีไว้พี่นายเว้ย
เฮียเฮียเฮียครับเฮียครับเฮียครับเฮีย
ว้าว้าว้า
ผมผมผมแต่งแต่งตัวกันไหนเฮีย
เออ
เอ้ยไอไอโต้เหรอไปใส่สุดครึ่งท่อนดีกว่า ใส่สุดครึ่งท่อน
จะดีแค่แค่ช่วงบนอะ พี่แต่งเหมือนผมไปละ
ไปดิไปดิไปดิใส่สุดครึ่งท่อนไปดิ
A few moments later.
อ่าแล้วแล้วกดแล้วก็ซื้อเลยก็ซื้อเลยห้าร้อยอ่ะยืนยันอ่ะไปดิเออไอ้สัตว์ไปให้มันดูดิไอ้เหี้ย
ขอโทษนะ
สูตรพ่อสูตรแม่งเหรอเนี่ยฮะ
นี่แหละนี่แหละ
ระวังนะตีนมาให้
เหรอครับเฮียผมแต่งมาแล้วครับ
สวยเลยเท่ลายสก๊อต
สุด สุดสุดอย่างนี้ได้ป่ะเฮีย
อันนี้ของอะไรเนี่ยกุชชี่
อ๋อไม่ใช่ครับซีซีเป็นโอครับผม
ลุยลุยเอ็กซีเจ็ดมันโอครับเฮีย
เอ้ยเอ้ยขำอร่อยอีกแล้วกูให้ตังค์มึงไปแล้วมันไม่ซื้อรองเท้าใส่เกง
โอ้ตังค์ไม่พอเฮีย
ไอดีอะไรวะ
ผมหกหกหกเจ็ดครับ six six seven แล้วผมยาวแล้วไม่มีตังค์ตัดผมเลยเนี่ยจะว่าจะไปตัดเนลเซคัทของร้านพี่เดเทเทหน่อยอ่ะอุ้ยห้าหมื่นเว้ยไอ้โป้ไอ้เหี้ยแต่นี้เฮียเฮียชื่ออะไรครับเนี่ยดูมีบุญคุณกับผมมากเลยอ่ะ
ชื่อกัสชื่อกัส
เฮียกัสใช่ไหมฮะ
เฮีย
บางกัสอะ
บังกัดเย้พี่เคยอยู่ไว้หนุ่มเหรอครับ
เป็นฝาแฝดพี่ดิที่ตายไป
โอ้โหอย่างนี้เชิงมวยไม่ธรรมดานะครับแต่แต่บุญเจริญหรอครับเนี่ย
แสนแสบบุญเจริญฮะนี่มึงเลยเป๋
ตักเตงไหมตักเตงไหม
ที่แสนแสบบุญเจริญใช่ไหมครับ
ไม่ใช่น้องไม่ใช่ของพี่แสงอาทิตย์พระจันทร์ตก
โอ้โห มืดครึ้มเลยนะ
เอ้ยเมื่อกี้มึงแอบหัวเราะป่ะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียไปแล้วเฮียไปแล้ว
จะไปแล้วเหรอ
เฮียไปไหนครับเฮีย
เฮียต้องไปดูเว็บไปดิ
รวยนะดูเว็บเหรอ
พนันเหรอครับ
อยู่แลนด์อยู่แลนด์ใช่ก็ชื่อชื่อแปดแปดแปด แอล เอ เคยเล่นไหม
แก๊งที่เป็นข่าวใช่ไหมครับเฮียที่ว่าเจ้าของเจ้าของหน้าหล่อที่สุดในเซิร์ชใช่ไหมครับเฮีย
อืมเบาๆเบาๆพูดแล้ว
ให้กูโปลงแม่งเลยเมื่อไหร่ไอ้สัตว์เนี่ย
ตอนแรกผมเห็นเจ้าเจ้าของเว็บแปดแปดแปดเนี่ยผมผมเห็นแล้ว โอ้ย ขนตูดผมลุกเลย
อะไรเอ้ยอะไรอะไรถามน้องอย่าถามแปดแปดแปดเล่นเล่นได้จริงน้องเล่นได้จริง
เฮียเฮียเฮีย
ไป ไป
พี่นาย
เปิดคาสิโนที่ แอล เอ เหรอ
เย็ด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูบินไปเพื่อนเดี๋ยวกูบินไป
เฮียเฮียไป แอล เอ เหรอครับ
เดี๋ยวเฮียจะบินแล้วไปสนามบินก่อนจองไฟไว้
โหไปจริงเหรอครับ
แอล เอ แอล เอ นี่มันคือร้อยเอ็ดหรืออะไรครับเฮีย
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร เอก็อเมริกาดิร้อยเอ็ดอะไรกูกูลังไปมาเก๊าเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต่อมาเก๊าเลย
เฮีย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 ผมไปก่อนนะเฮีย
เออเจอกันน้องรักเจอกัน
เอา
เอ้ยขับเบาๆไว้รถเดี๋ยวรถกูแรง
จะไปพี่
ทำอะไรกันวะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดีครับเฮียเฮียสวัสดีครับ
เฮียทำอะไรกันนะครับแล้วทำไมชุดเฮียเท่จังครับเฮียเฮียใจเย็นครับ
ฮัลโหลครับเฮียนี่ทำอะไรกันอ่ะ
เฮียทำอะไรกันครับเฮีย
เอาเขาเขาตีเขาตีกันอยู่เขาตีกันอยู่เว้ยเป๊ปเอาก่อนเว้ย
ขอโทษครับเฮียขอโทษครับเฮียพี่นายพี่นายนี่นี่นี่ดูนี่นี่
แล้วเดี๋ยวเฮียตีกับเขากันเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับรอค่ะ
โอ้ยนี่แสดงว่าตีมาแล้วรอบนึงใช่ไหมครับเนี่ยเฮีย
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็น story อะไรอะครับเฮีย
เป็นงัดร้านครับ
งัดร้าน
แล้วแล้วผมงัดหน้าเฮียเอ้ยผมโยกขอโทษครับเฮีย
มึงต้องปั่นผู้ชายเว้ยโป้นี่เรื่องแก๊งนี้กูว่าแก๊งนี้ด้วยว่ะกูว่าแก๊งที่นี่ว่ะแก๊งที่นี่
เฮียเฮียเฮียสุดน้ำเงินครับเฮีย
เฮ้ยนี่มันแก๊งบังกัดนี่ว่าเฮียกัดนี่เฮียกัดเรา
ชื่อกัดชื่อกัดไปไปไปซื้อ
เฮียครับเฮียเฮียเดี๋ยวครับเฮีย
ไอ้กูรอแม่
เอส แอล เอสตัดตัดก็เป๋า
มาดิกูช่วยปักกัดกูเว้ย
ไอ้ยี่โป้โดนแบนนะ
เฮ้ยทีมเงินจะตีผมผมมาช่วยบังกัดผมมาช่วยบังกัดแม่งทำอะไรพี่กูเฮ้ยอย่าตีผมผมช่วยพี่ผม เฮ้ยบังกัดอย่าตีผมเฮ้ยผมฟังเดียวบังกัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดเดียวกันเฮ้ย เออมันไล่แทงผมพี่นาย
ไหน
มันไล่แทงผมอยู่
คุยน้องกูไอ้สัตว์ฮะคุยน้องกูไอ้เหี้ย คุยอะไรอ่ะมาเรียกกัดมาดิ ฮัลโหลไอ้กัดเพื่อน ไอ้กัดเพื่อน
ชื่อกัดชื่อกัดไปไปไปก็แบบเอาไปใช้นะอันนี้นี่อันนี้เอาไปซื้อ
ไอ้คัดของร้านพี่เดเทเทหน่อยอ่ะไอ้กัดกูมาช่วยไอ้กัดกูช่วยมึงเพื่อนไอ้กัดไอ้ลบลบลบกูเองกูเองกูเองไอ้เหี้ย ไอ้ไป
พี่ต้องผมไหม
ไอ้โป้
แล้วพี่มาชูผมอ่ะ
กูชุบไม่ได้ไอ้โป้ จะ อาร์ พี จี ไม่ได้ไหวโป้นั่นยังไม่เกิดกันยังไม่เกิดกันยัง
มัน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 ล่วงกันหมดเลยพี่ตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
มันชุบกันอยู่
เอากูโดนแบนฮิปโป้
เอาจบเลย
ก็ผมโดนแบนไวไปนะครับแถมคลิปมันจะสั้นด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแถมคลิปนี้ไปให้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ สุ่มไปเลยทรงเนี้ยได้หมดอะอยู่ไหนได้หมดเว้ยเรียนไหนเทหมดเรียนจบเทกว่าเฮียเรียนด้วยพ่อมึงอะ โหลเพื่อน โหลโหลเพื่อน เฮียเป็นแฟชั่นเฮียเนี่ยกูเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้อ่ะเพื่อนไม่รู้
เอาเอาเอาเป็นคุยอะไรสัตว์
ไม่รู้
คุยอะไรเฮีย เป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรสัตว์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  เอ้ยแม่งแทงโปไอ้สัตว์กูชอบเลยเครื่องติดเลยเฮียแทงโปไอ้เบล ตัวไหนแม่งนั้นกูไว้เฮีย ฮัลโหลมึงจะเลื้อนน้ำเฮียอะไรสัตว์เฮียหัวเหลืองอะได้ยินไหมควาย
ไอ้เหี้ยมึงจะด่ามึงก็เหลือนไอ้สัตว์
มึงอะเลื้อนไอ้ควายเฮียสภาพรู้ตัวว่าไอ้สัตว์เลื้อนหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงไงลูกกะลี
เหลือหาแม่มึงอ่ะ
พ่องตายเลยหน้าหีเวยหน้าหีโกเต็กแปะหน้าเลยสัตว์
เหี้ยเหี้ยวุ้นไอ้สัตว์
ปุ้นพ่อมึงไงเยี่ยมมัมมันแต่งตัวไงวะไอ้เฮียแต่งตัวไงวะ
เหี้ยควายไอ้กระบืออย่างนี้
กระบือพ่อมึงเนี่ยเหมือนพ่อเหมือนแม่มึงอะ
พ่อแม่แม่มือกะหรี่อะ
แม่มึงไอ้กะหรี่แม่มึงคาหีอย่างบุกไอ้สัตว์ เลื้อนจัดเลยนะไอ้สัตว์มึงไงหน้าหี เลื่อนหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอกูถามว่าเลื่อนหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอเอาเอาเอาไอ้เฮียนี่บ้าจัดเลยเอาบ้าจัดเลยเอาไอ้หน้าหีแทงไม่โดนแล้ว เฮียนี่บ้าจัดอะไอ้สัตว์ พ่องตายไอ้ควายด่าเดี๋ยวร้อนเหรอไอ้เฮีย กูถามอ้าวไอสัตว์เครื่องติดไอสัตว์พระเอกไอหน้าหีพระเอกไอสัตว์พระเอกไอสัตว์ พระเอกพระเอกไอไอสัตว์พระเอกไอคุยพระเอกไอสัตว์พระเอกไอหน้าหีฮะคุยพระเอกไม่ใช่ไอสัตว์ฮะพระเอกไม่ใช่ไอสัตว์ ใจเย็นคุยอะไรใจเย็นคุยอะไรวะฮะไอสัตว์พระเอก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 ไอหน้าหี อ้าวมาเด้พระเอกไอสัตว์พระเอกติดหมดพระเอกติดหมดไอสัตว์พระเอกติดหมดไอหน้าหีเหลือนจัดเหลือนจัด นี่เรียนไหนเท่หมดเรียนจบเท่กว่าไอสัตว์กูอะไรเฮียพ่อมึงอะพ่อมึงไปดูผัวมึงดิผัวมึงเหลือนจัดเลย
เฮ้ยกูผิดอะไรเนี่ย
ผัวมึงเหลือนจัดเลยมึงไปดูผัวมึงดิไปดูผัวมึงผัวเหลือนจัดผัวเหลือนจัดผัวเหลือนจัดเลยเฮีย ผัวมึงเหลือนจัดเลยมึงไปดูดิไอสัตว์ฝากบอกผัวมึงไงคุยทำเฮียอะไรสัตว์ทำเฮียอะไร เกิดมาแล้วขึ้นเดเกิดมาแล้วก็ตายเดเฮียเกิดมาก็ตายเดคุยหน้าหีกูเด็กควิสโตเว้ยคุยไปใช้นี่นะ StarHigh Shop อะน้อง StarHigh Shop CMD อะน้องไปลองใช้ดูนะ StarHigh Shop อะแน่ฝีมือพวกมึงไม่มีอะอ้าวคุยอะไรอะสกิดสกิดติดหมดเดสกิดติดหมดเดอย่างเงี้ย สกิดติดหมดเดสกิดติดหมดเดสกิดติดหมดเดคุยอะไร StarHigh Shop เว้ยอย่าลืมไปใช้นะเฮ้ยเฮียนี่โปรจัดเลยไปละกูไปละเฮีย